ก่อนมาบวชก็คืองานก็ติดขัด ก็รู้สึกปัญหาเยอะ คนงานด้วยอะไรด้วยเนี่ย ปัญหาก็คือ แก้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ค่อยมีอะไรจะไม่ค่อยแบบไม่ได้เข้าวัดเลย จะอยู่กับวงการเพื่อนไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวไปนั่งสังสรรค์กันตลอด
ครับเพราะทางโลกนั้นมันวุ่นวายเพราะต้องไปแข่งแย่งกันไปทำมาหากิน เอาชีวิตเข้าแลกกับเงินกับทองอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ก่อนก็ สูบบุหรี่เยอะ เพราะโยมแม่โยมพ่อก็อยากให้เลิกตั้งนาน ก็ทำให้ไม่ได้สักที
ก่อนมาบวชเป็นพระนะครับ เป็นคนที่ ติดเหล้าติดบุหรี่เยอะมากครับ
ตัวหลวงพี่เองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องของการบวช อานิสงส์ของการบวชเนี่ยไม่เชื่อเลย นะนรกสวรรค์ไม่เชื่อ คือมิจฉาทิฏฐิ 100%
อันนี้เราทำงานหนักมากจนสภาพร่างกายจิตใจรวมถึงบุคลิกลักษณะอารมณ์เนี่ยมัน ค่อนข้างไม่เหมือนคนละ ทุกอย่างมันก็เป็นอุปสรรคเป็นความทุกข์ไปหมดถึงแม้จะมีสิ่งของรอบกายมีทรัพย์มีอะไรครบเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่าอยู่แต่กับความทุกข์
ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา
ประทับใจมากประทับใจหลายเรื่องมาประทับใจหลายเรื่องตั้งแต่พี่เลี้ยง ตั้งแต่วิธีการเซตโปรแกรมในการเรียนการสอนศึกษาธรรมะแล้วก็รับบุญอะไรเงี้ยนะ ตอนแรกเรามาเราก็งงเอ๊ะทำไมมันเยอะแยะไปหมด เราก็ไม่เข้าใจ พอหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็อธิบายว่าไอ้เรื่องที่เราคิดว่ามันง่ายๆ จริงๆแล้วเราไม่เคยทำอ่ะ ล้างจาน ซักผ้าอะไรเงี้ยนะกวาดถูพื้นเนี่ยมันเป็นวิชาง่ายๆแต่เราไม่เคยทำแต่พอเราลองมาทำดูเอ๊ะ มันมีความสุขนะ มันมีความสุขเอ๊ะมัน ไม่เคยสัมผัสกับมันนะมันเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่เราไม่เคยทำเราไปมองแต่งานที่มันยากๆเอกสารอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าไปทำตัวเองให้ยากหรือเปล่าใช่ไหมกลับไปนี่สงสัยต้องทำเองหมดแล้ว
อย่างที่หนึ่งอ่ะความสะอาด อย่างที่สองความมีวินัย แล้วก็ ความอดทน แล้วก็มีเรื่องสมาธิก็สำคัญ เพราะเวลานั่งสมาธิรู้สึกใจมันเย็นขึ้น
โอ้ยสบายใจขึ้นเยอะนะ ก็คือ อยู่มา21 วันเนี่ยใช่ไหม โอ้ตื่นเช้าได้ใช่ไหมไอ้ที่เคยไม่สบายเนี่ยก็หายหมดเลยนะก็ได้ทั้งระเบียบการ ของโครงการนี้ แล้วก็ได้ ทำกิจการกับพรรคเพื่อนด้วยกันนะรู้สึกปลื้มมาก นะ ก็ได้หลายๆอย่างก็คือไปสอนลูกน้องต่อไปในข้างหน้าใช่ไหม
ทำให้ได้คิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะ เพราะว่าเราจะสามารถคิดได้นานขึ้นเราจะรู้ ก่อนเราจะทำอะไรเราจะคิดนานขึ้นมากกว่าเดิมเพราะแต่ก่อนผมเนี่ยเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยคิด เพราะว่าปุ๊บคิดปุ๊บทำเลยจะไม่คิดยาวๆคิดสั้นตอนนี้คิดยาวๆ ก็จะได้อะไรมากขึ้นจะได้เจอแบบหลายๆทางออก อะไรอย่างนี้
หลวงพี่คิดว่าหลวงพี่น่าจะใจเย็นลงอ่ะจากคนใจแบบร้อนๆอะไรเงี้ยคิดอะไรด้วยความว่องไวแต่นี้ ผลจากการนั่งสมาธิอาจจะทำให้หลวงพี่มีสติมากขึ้น คิดได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ วันสองวันแรกนั่งไม่ได้เลยนะครับ <laughs> พออยู่ไปนานๆชักชอบครับชักชอบการนั่งสมาธิเลย
แต่ถ้าใจเราเย็นลงเนี่ยจะทำให้เรามีกระบวนการทางความคิดที่เปลี่ยนไป นะจากที่หุนหันพลันแล่น ตัดสินใจอย่างรวดเร็วก็กลายเป็นคนที่ใช้สติไตร่ตรองให้มากขึ้นว่าก่อนเราจะคิดจะพูดจะทำอะไรเนี่ย สมาธิมาก่อนละอันนี้คือสิ่งที่อาตมาได้ภายใน21 วัน
คงดีแน่ แต่เกิดมาทั้งทีต้องทำที่ใจอยาก ชีวิตที่เป็นตัวเอง ก็รู้ว่ามันยากแต่มันต้องขอลองสักครั้ง
ขอเชิญชวน โยมผู้ชายที่แมนๆทุกคน ลองมาบวชตรงนี้ดูแล้วมันจะรู้ว่านรกสวรรค์เนี่ยมีจริง การนั่งสมาธิก็ดีทำให้จิตใจเรา นิ่งไม่ สับสน ผมว่าใน ข้างนอกเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยพอมาถึงอยู่จุดนี้แล้ว เรามองข้างนอกออกว่ามันวุ่นวายเหลือเกิน
มาลองดูมาบวชดูเนี่ยไม่ยากเลยง่ายมากเนี่ยจะได้สวดมนต์ทุกวันทุกวันนะฮะครับ
ว่าจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ข้างนอกให้ไม่ได้ ได้รู้ระเบียบวินัยได้รู้บาปบุญคุณโทษ หรือการกระทำอะไรๆของเราที่มันอาจจะผิดไปจะดีกว่าทิ้งชีวิตให้อยู่ข้างนอกแบบไปเรื่อยๆ ไม่รู้จุดหมาย
สิ่งหนึ่งที่จะ ท่านสามารถทำให้ได้เลยนะตอนบวชก็คือท่านทดแทนคุณของ บิดามารดาท่าน นะท่านบวชปุ๊บพ่อแม่มาวัดทันทีแน่นอน นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้แน่นอนสอง วิธีคิดต่างๆที่ท่านเคยคิดมาในอดีตเนี่ย ว่าท่านคิดถูกแล้วหรือว่าคิดดีแล้วเนี่ยลองมาฟังธรรมะ จาก ที่นี่ดูแล้วท่านจะรู้ว่า ท่านจะได้อะไรอีกมากแล้วก็จะเปลี่ยนความคิดท่านไปอีกเยอะสามก็คือเรื่องของภาวนาสมาธิ นะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถช่วยพัฒนาตัวเองได้หลายอย่างโดยที่เราไม่รู้มาก่อนเลย ผมอาตมาเชื่อว่าถ้าชายไทยคนใดก็แล้วแต่คิดจะมาบวช แล้วมาบวชที่นี่เนี่ย สามอย่างนี้ได้แน่นอน
ในโลกนี้มันไม่มีความพร้อมหรอก พร้อมหรือไม่พร้อมทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ เดินเข้ามาแค่นี้ก็พร้อมแล้ว นะครับมีคนที่ไม่พร้อมกว่าเราอีกมากมายที่เขาได้ทำแล้วแล้วก็ เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า มันเป็นสิ่งที่มันมีมูลค่าสูงสุดจริงๆดังนั้นเนี่ยเราในฐานะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยในเมื่อ ผู้ชายคนอื่นๆเขาทำได้ทำไมเราถึงทำไม่ได้
เราเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยเราได้เปรียบ เพศอื่นๆเลยอ่ะ ได้เปรียบผู้หญิงได้เปรียบเพศหญิง ได้เปรียบกระเทยได้เปรียบตั้งเยอะ มาเถอะมาบวชแล้วก็จะได้รู้ แล้วไม่เสียหายไม่ตายแน่นอนใช่ไหมไม่ตายหรอกบวชไม่ตายแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตเราเนี่ย มันไม่ใช่อยู่แค่ ทำมาหากิน มันมีอะไรที่เราต้องทำหน้าที่ที่แท้จริงเราจะรู้เมื่อเรามาบวชนะครับก็ฝากไว้เท่านี้
Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah.
ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราก็ใจของใครของมัน กับชีวิตที่เป็นแบบนี้ คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็น ของเรา